เปิดคลิปมาหนี้พี่น้องเลยเนาะพบพ่อก,กันอยู่ทางพี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ทางเฮือนบุญพี่น้องเลยนลนเนาะกะเฮ็ดบุญน้าปูที่เ,เพิ่น,น,นเสียไปวันก่อนนนั่แหละพี่น้องเนาะมาหนี้ไว้ปุ๊กตุกพี่น้องเลยนเนาะถุกตุกเฮ็ดบุญ ป่งวันเสาร์ที่ผ่านมาหน่อยเนาะแต่เมื่อนี้เป็นวันพุธมื่อปุกตุ๊บหรือว่าฮอล์ต้มพี่น้องเนาะ <c oughs> ก่อนอื่นทักทายสบายดีป้าลุงกันเบอร์สูขสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข่าสู่น่องป้าใหญ่อีกแล้วพี่น้องเลยเนาะพุกพ่อเมื่อนี้พี่น้องเลยอยู่ทางเฮือนบุญแต่เศร้าพี่น้องเลยเนาะ ผู้คนมากลางเป็นในงานบุญเซลๆเฮาก็ได้มา1เข้าแต่ซะเซาะนึงเลย1ข้าเรียบร้อยเนาะก็มาใส่ทําบรรยากาศตอนซะเาะตอนที่เพิ่นกลางเต็นนี่แหละพี่น้องเนาะให้พ่อแม่พี่น้อง FC ในเบิ่งทางฟังล ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดบุญพี่น้องเลยก็มีการปุกตุ๊กลกางเต็นเนะาะเมื่อนี้ก็เป็นเมื่อหอกต้มพี่น้องเลยนะใทางพิษแล้ว <c oughs> มันมนเหม็นทางมั้งวะม่คอย้ทำมสวในงานบุญคือเก่าพี่น้องเลยเนาะแต่คือสิเป็นญไม่คั่วคือเก่าแหละพี่น้องเลยเนาะงานขึ้นเลยพี่น้องเลยขึ้นเลย มาหลายผูหลายคนช่วยกันน้องเอ้าเอ้าเอ้าฉิลมแล้วรับรับรับแท็กเลย หยกไปอีกคุณอีกพี่นงเงยเนาะเพราะว่าจะกลางไล้พี่น้องเงยคือจะมีสามเต็นนะมั้งเนาะได้สองเต็นพี่น้องเงย A à, thì lột nham thế này thì à. lột nham thế sao nói này, này? มันมาลางกามีพิณเอางัยเนาะลางเริ่มมาไปยอยมานั่แเล่กลมาก่อนกางก่อนเลยไปแล่สองพินเอางัยเนาะก็คือสีมีอีกหรือว่าันใดๆเนาะคือยังบ่เห็นเต็นพี่น้อางัยเนาะมันมาใช่นหมพิณเอางัยมานเปดจุกเขาหนึ่งเขาได้สองหกพ่น้อางัยหนึ่งเทสุดเศร้าของเนาะ มื้อต่อ2ฮวดๆใหญ่ๆพี่น้องเอจบขานํากันน้เอ้ยเนาะมาเดี๋ยวจักหน่อยกะสิได้เมื่ออเตรียมเครื่องทองให้น้องคิมไปเรียนน้องซิมไปเรียนพี่น้องเยเนาะนี้กมาจข้าําเพิ่นก่อนพี่น้องเย เดี๋ยวใช่เปิดมือกล้องให้กันเลยเปทำงานใทำงานเลยจะทำงานเลยทำงานอบเลยให้แม่้องวิ้องบิวเพิ่นเป็ดมือกล้อให้กันพี่น้องเไหม้นเปิดอไร่เลยนัดเ่่เอดีอะดเื่อเลยขาดจึงดไปว่เห็นบอทสาดีด้พี่น้งเอายดีตอน้ ได้แล้วพอยังยังดูติสามวันแล้วจ้าสามวันแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวเอาแบบว่ายังแบบว่าอาุมซึมเสื้ออยู่อ่ะยังประทานเลยฝักฟืนเลยยังประธานเลยฝักฟืนอยู่ติดแต่ตะกี้พูดแล้วยังบม่ได้มีการเคลื่อนไหวเลยข่อยก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวเลยข่อยกะแถวยังอาุมณซึมเสื้ออยู่ ยังแล้วฝนยังหนาวอยู่ไป <c oughs> แดดออกไอ้คนยังหนาวอยู่เข่าอยู่แนะม่สองมือมนี่แหละไข่แม่เอน,นี่นะสิผ่าแล้วว่ามือนี่ อาบัวานี่ห่อนิ้วบานนี่สบายดีเด้อทางแม่ครัวเอาเดี๋ยวว่ามือบุญเดี๋ยวครบหน้าครบตาคือเก่านอนแม่ครัวกะยังไหวในบ้านยังตื่นเดี๋ยวแม่ต้องมินเดิ้ลม่าลำหลัง

หลานเพิ่นหลานสาวเพิ่นลูกหลานเพิ่นน่ะได้คู่คนได้เลยลูกหลานเพิ่นนะได้อยู่น้ำปะเทาก็ได้อยู่ได้สองเพื่อผู้ได้ได้สองงวดได้น้ำปะเทานะได้ด้วยใช่ลูกใหญ่ใช่แม่เป็นเป็นผัวราอันฝ้ายทงนั่นกันเอาตลอดได้นะกัน เดที่เก <sa iden> ้าจ็ดมาได้จะหน่อยเมื่อเตียงไปด้วยเมื่อนั่นน่สามสิบได้ายาปั้นไดร่เอกไลอยู่หรอวะยายกำอยู่เจ้ายังไปขาดทุนอ่าเฮงอยู่ได้เฮ้ยเราดีอยู่ได้เราดีมูกหลานได้เราบริ้ัททีได้ดีอยู่ได้เฮ้ยตั้งแต่หามุ้งจนทอด8ปดมุ่ะเฮ้บอกายหนึงกระสายหนึ่งแล้ว ไดยดูกพ <ay> ่อก็เตดีมเลยฮะไปเอาแบบปาพอดีพิ้ได้เลยเด็ดกาลังซองเนาะตะเวนกาลังเด็ดตะเวนกำลังขืนกำลังข้นเจ้าเห็นเาเจ้าให่เยเห็นเข้าก็เห็นกัน มาหายแม่น้องวิน้องวิวมือกล้องพี่น้องเลยเป็นมีช่องเป็นของกันเพิ่นเองกนะพี่น้องเลยซื่อช่องอยัางก็แม่น้องวิ่งน้องวิวโดยฝากชอบเพื่นน้ำแน่พี่น้องเลยเนาะมือกล้องหาได้นี่นะใช้น้ำกันเนาะใช้น้ำกันงานใดงานนั้น ทังใดก็ต้องส่วนกันไปเนี่ยนั่นเนาะต้องจองไว้แด้นวเนาะทางคนซีเดียวกันแท้กบูกระหัตต่างใจวะมันต้องเสียงไปต้องแมกกันเลยดิเป็นจองค่ะคักได้นาะยยันลมคือเมืออันยังเมืออันทีนะมือสงสการบ่ลมลมน่นเนาะลมลมมือน่ะทั้งบดทั้งยัง อ้ายย่านว่าท่านได้สวยเด้ยกข้าวก็เรียบร้อยเ็กน้อยยกย้ายไปย้ายมาอยู่ได้นั่นกะว่าเพิ่นสิขอบคุณแม่นบ่นนะกลางอยู่เต็นเด้อนี่อ้าวก็ต้องอยู่ในเฮือนนะพี่เป็นบอกแม่นบ่ทางไปอีกจะเพิ่นสิตะชอสิอยู่ในแหละเนาะ เนี่ยเนาะบ่อนพ่นเนี่ยน่ะบอนตลางกงบุญเลยเด็ดอยู่กลางเลยที่อยู่กลางทางเลยกงบุญหากองบุญหากองาเ้กงบุญลายแท้จังหวัดชายหันมันเบุดปัดชยในเื่อนกับมุดเอาห้เอาห้ไปก็คือลายแท้ เป็ดน้ำมัเขาเพิ่นกองนึงมีบ้างเพิ่นอ๋ออยู่บ้านเพิ่นเพิ่นกองบุญหากองตลาดไส้เน่ยคุณผู้ชมาใส่นี้หกหู้ยิ่งเผ็ดใส่นี่ก็ยังเก็ดกองบุญนะอืมเผ็ดยีงไนเพื่อนเผู้นนี่บ่ทางทางมันเกิเป็นอย่างไงวันนี้พู้ใจออกมานอกได้เนาะมันหลายได้เนาะกองบุญหากองุเนาะหมูวัดได้หนิ ใส่อ so like um, so ันหอมกระเทิบแม่โกงบุญเพิ่นมีอยู่หากองพ่นลอยเนาะลูกเต่าเพิ่นเห็ดน้ำโพน้ำแม่เพิ่นอยู่ทางบ้านอื่นเมืองไกลเพิ่นก็มีนี่เราใส่นี้บ้านห่างกับข่างข่งนี่แล้วก็ลูกโ่พัดอีกแม่นะอยู่ทางเนี่ยแต่เย็นจะช่วยลมพัดทางนี้ใช่ไเนาะบ้านเราเสียข่างนี้เขาต่างข่างแม่จ้ะทำบุญข่างนี่กับเด็กก็เด็ดชองแต่เช้านะ <c oughs> น้ายการกองบุญอยู่การค้างเลยน่อยเนาะมีกองบุญอยู่หาก,กองเพิ่นว่าตามผลว่าออกมาเนาะที่ว่าลูกเต้าก็เฮ็ดให้พ่อให้แม่อยู่บ้านอื่นเมืองไกลพี่น้อ,นะองเยเนาะก็เฮ็ดเลยผุกคนมาห่อ,อกระตุ่มเด้กกะยังบุษันปุ๊บตุ่บแล้วพี่ยงไงกันรนะอถา่ายยืนถ่ายอยู่เนาะ ก <flowers>. <elim> ับพุกตุกแรกกันคือซีกับฮาเลยผู้ชายก็มาพุกตุกถ้าเป็นนี่นาที่ต้มที่สิเป็นห้าเลยเนาต้องสวยๆสักหน่อยเพื่นเนาะผู้หญิงเพิ่นก็มาฮองกับต้ม ใส่ใส่กันต้มหลายเบิดมื้อเด้อค่ะต้มข้าวต้มพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าใช้หลายไว้ใส่คั่นใส่โอให้คนถูกแขคนมาโมได้เด้อพี่น้องเนาะไปต้มใส่เวลาต้มเบิดมือเลยน้องเอ้ยหลายหม้อหม้อใหญ่ก็ประมาณ5 6 7หม้อพี่น้องเอ้ยเนาะต้มใเวลาเฮิงตอนนี้ก็กําลังกางเต็ปุกตุกเสิเป็นบ่อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นเพียนใส่กงบุญหน่อ้อค่ะใส่อยู่ในเฮือนพีิกอ่ะเฮียนใส่โบเบิร์ตหน่อยนาะมันกงบุญลายพี่น้องเลยเนาะเข้าไปเบิ่งครัวก็ถืออย่องไรเข้ามาเข้าครัวได้อยังกินมาเนี่ยโอ้โหแกงไก่แท้แกงไก่มาเนี่ไปย่างเป็ดต้องเดืออ่ะเทหมอบักไงพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็ไว้ย่อพวกเพิ่นที่มาปกตุกนี่ะพี่น้องเอ้ยกใส่มะพักอืมนงเผาปิ้งชิ้นอยู่กบปะ่ติงได้เนาะปะแล้วเผาปิ้งชิ้นแล้วปิ้งหยังกันน่ะตับไก่อืมนางนําได้บ่นงซื้อแน่ติมาชมก Bài hiền mô Bài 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 hệ chung Mà tông phải tông bà này Mà sùng Anh viên bài Mình tự Nâng khảo bỏ Hãy <laughs> dù khảo nó vẫn như thế này Mà bài xe đó Vì chút đấy nhưng mà dạng nó ổn đây nó <laughs> dạ. chân hẹn Chuyến cái đèn đấy chân đâm Chừng đầm này nhá, quá hỏi bằng Sáng, tăn gang tối càng nay phải hết đấy. What? First of all, hỏi bụng sưu màn bạc. Sep điện thoại lắm. Hông cái katung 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 chỉ nửng bò này, nem thua chỉ nửng bò này đây. Mà chứa ạ, Nem thua xỉn đấy này Đó, hò cơ tôm xài nem thua, xẹp đấy nó Xìm đấy <laughs> Khai ngang, khai ngang, chị xìm đi Nó

ข่าไปอยู่ข้างในกัมิเอาปันกันได้ทั้งนะเอามาสวยข่าวทั้งนี้หนึ่งเดียวยังเห็นไหม สื e the ้อใบเด็กเกี oh, ่กับจ oh, well ุดเอาโอ้เกิดวีเข่ากองไฟ่นี่ก็ไปหาไม่แล้วเนาะนักจูดไ่เอาอยู่มันจิได้บ่มันก็ขายแด้วจิบนก็บริขายแล้วจิ๊บมันก็บรเจ้าถือไปเพื่อเน๊ะจนเข้าจนเข้าคืองัวนี่เน๊ะมันจังอยู่เกือบขาดเห็ดเอาก็เป็นอันนี้เนาะมันก็นั่นแน่บ่อยู่หรอไปซื้อใหม่แล้ว เพื่อนเบียดเพื่นกินถืไปด้อถือไปแค่เดียวก็ลุดแดนี่นะเอาลอกเบิ้งสั่นได้อันิงบมกือนะต่อเกือบกระเป็นเกือบข้อค่ะเล้าก็เอาไพ่จุดเอาโมไม้ได้จนถึงขาดดี ไม่หาซื้อม่หากระือขอรุดเดือดๆเลยค่ะ่มขาวไม่ยุตนมิรเพิจอาเต็นมาอีกว่นึงหรือ่านะวัฒนีบริษัทชงเต็นนี่โอ้ยเนาะหมูพอด้ีเป็นยังเสีมาอยู่

คุเพ,พื่นมาห่อกระตุ้มกับนี้เนาะออกมาหอ่อข้างในพี่ถะเฮียเพื่อนท่านเลี่ยวข้างนอกเนาะเอลยมาหอ่อข้างในพี่พี่น้อยกองบนกาเต็มอยู่ในเฮอนพี่เนานะหากองพี่น้อยทางเข้ากันยังมาทันในห่อซ้ำพี่น้องเลยเนาะเลยมาใส่ ทําบรรยากาศให้เบิงก่อนนะเดี๋ยวหอน้ําลางพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ถ่ายย่อเข้าย่อน้ําอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิเพิ่นปลกตุกแล้วก็คือสิย่อข้าพน้อเอ้ยเนาะแต่ว่าตอนนี้กําลังกตุกอยู่พี่น้องยังบ่ทันได้ย่อข้าสิอีกสักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ลากเกี่ยพี่น้องเงยเนาะทางนั้นก็บพี่น้องเลยศาสตร์ก็เชื่อนอยู่ใกล้วัดพี่น้องเลยเนาะก็เลยไปยืมเอาคงอั่ี้พอมากพี่น้องเลยเนะาะศาสตร์บัอ ผิดวัดเลยค่ะคือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าบัเวลายอข้าวยอนาพักก็บ่ได้ถ่ายทําบรรยากาศให้เบิ่งี่อยเนาะตอนนี้ก็เฮาสิได้ขอจบคลิปไก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่รอเวลายอข้าวพี่น้องเอ้ยยถ้าตคาไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไปพบก์กันคลิปหนักหน่อยเนานะสหรับคลิปนี้จะเป็นสิประมาณนิดหน่อยเนานะคลิปนี้ก็ไปแล้ว